มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลูกศิษย์กว่า ห้าร้อย ชีวิต ล้อมรอบวัด คัดค้านเผาหลวงพ่อบุญมา เมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาบริเวณเมรุสถานวัด อนุภาสกฤษดาราม ชาวบ้านในตำบลกระทู้กว่า หนึ่งร้อย คนรวมตัวกันร่วมกันคัดค้านกรณีที่ทางวัดกำลังทำพิธีพระราชทานเพลิงศพ ร่างสรีระพระครูปัญญาพิมลหรือว่าหลวงพ่อบุญมา อดีตเจ้าอาวาสวัดอนุภาสกฤษดาราม หรือว่าวัดเกตโฮ ซึ่งในช่วงบ่ายนะคะ ทางวัดได้มีการจัดให้มีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ในพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูปัญญาพิมล โดยมีนายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีค่ะ และจะมีการเผาจริงเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ แต่หลังจากชาวบ้านในพื้นที่ที่เลื่อมใสศรัทธาพระองค์ท่าน ทราบข่าวว่าทางวัดจะจัดพิธีเผาสรีระของท่าน ไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงได้ออกมารวมตัวกันคัดค้าน บรรยากาศเป็นไปด้วยความตึงเครียดค่ะจนเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองต้องจัดกำลังมารักษาความปลอดภัย ทั้งนี้ต่อมานายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์ รองผู้ราชการจังหวัดภูเก็ต แล้วก็นายเรวัตอารีรอบ นายกอบจ.ภูเก็ตลงพื้นที่เพื่อเจรจากับชาวบ้าน และทางวัดเพื่อหาข้อยุติร่วมกัน ซึ่งจากการเจรจาจะหารือกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือ กองราชพิธีในเบื้องต้นได้ข้อสรุปให้เลื่อนกำหนดการเผาออกไปก่อนโดยไม่มีกำหนดทำให้ชาวบ้านพอใจ และได้ยกโลงศพออกจากเมรุนำร่างไปเก็บไว้ในโลงแก้วภายในวัดเหมือนเดิม ก่อนที่ชาวบ้านนั้นจะได้แยกย้ายกันกลับค่ะ เสียงบอกเล่าจากชาวบ้านเมื่อมารวมกันคัดค้านบางส่วนบอกว่า พระครูปัญญาพิมลหรือว่าหลวงพ่อบุญมา อดีตเจ้าอาวาสเป็นที่เคารพนับถือและเลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่มาอย่างยาวนาน ที่ผ่านมาทางเจ้าอาวาสเคยสั่งไว้ว่าหากละสังขารให้เก็บร่างท่านเอาไว้เนื่องจากท่านกลัวร้อน อีกทั้งอยากให้ลูกหลานได้มากราบไหว้ ซึ่งก็ได้เก็บร่างมานานแล้ว โดยร่างของท่านไม่เน่าสลายแต่อย่างใด ชาวบ้านจึงอยากให้เก็บร่างของท่านเอาไว้ต่อไป เพื่อให้ลูกหลานรวมถึงชาวภูเก็ตได้กราบสักการะรำลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ